วันนี้วันที่20กรกฎาคม2568เป็นวันที่81เข้าพเจ้าในบรรทดจอมสวรรค์ขอถวายเสียงสวดสัธยายพระสูตรพระปริศเป็นมงคลถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสองฆบูชาและอาจารยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมัน่นมีสติระึกได้มีสมาธิกระจัดในอาคาัคระยันชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทินบทที่หนึ่งบทกราบพร,ร,ระธนไกรนะรัสมาสมุทโทภควา ุทธังอะคัตังอภิวะเทมีสวะคตโตภะคะตาธมธัมมังนะมสมมสุปะิปโนภะะโตสะกังโฆสงฆังนะมามิ ทที่สองบทบูชาพระเพริพินาตอรหังสมาสมัมทโตทอสจิรมณีนิพุตทผทู้เนหิธาร,รมโนธาเนปรมิหิจดิสติยาวะชีวังหังพุทธังธรรมงงังสังหังสารนังคตุพุเชมิรันตนฤทธิังธรรมังจารามีโสทีนาบทที่สามบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักวารสุธราคาเชนดูเทวดาสะธมังโณเนราชาสัสสุนันตุสัขโมกขัง สักแหเมจารูเปกิรสิขาราเทจันลิเขวิมาณิทิเปรารเทจขาเมตรวันนะขานเกหวัตุมิเขตติุญมาเจยันตุเทวชลัทธลวิสเมยข้าคันทะพนาคติทันตาสันติเกยังมุนิวรวัจนะสารโวมสุนันตุธรรมสวรรคกลวยัมพันตาธรรมสวรรคกลวยัมพันตา ธรรมสุนทะกะโลอิยามพาทันตาบทที่สี่บทสวดปุพพาพาคานมการนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทที่ห้าบทสวดไตรสรณนคะัมภีร์ปฐม พุทธังสราณังกัจามิธรรมังสราณังกัจามิสังังสราณังกัจามิดุติยัมปีพุทธังสราณังกัจามิดุติยัมปีธรรมังสราณังกัจามิดุติยัมปีสังังสราณังกัจามิตัดิอัมปีพุทธังสราณังกัจามิตัดิอัมปีธรรมังสราณังกัจามิตัดิอัมปีสังังสราณังกัจามิบทที่หกบทสวดสัจจเกิรคาถา นาทิเมสารนังยังโหตเมสารนังรังเอเตนะสัจาวัตเชนะโสติเมโหตสัพพะทานาทิเมสารนางยังนัมโมเมสารนังรังเอเตนะสัจาวัตเชนะโสติเมโหตสัพพะทานาทิเมสารนางยังสังโฆเมสารนังรังเอเตนะสัจาวัตเชนะโสติเมโหตสัพพะทาบทที่เจ็ดบทสวดเตระตนะปะมะปะมะปะนามะคาถา พุทธังนาเมรัตนะพุทตะเสยราจิตั้งทมเมรัตนะพุทธะวิสุทธิสารังสังเฮสังฆังนาเมรัตนะพุทธะสุสีละิีดีเอตังนาเมเทรัตนังรัตนะเทิยวังสัมมาสัมโมสสริทาวัตุวิเศษสัพพุตังอัญโยนยันโยตากุณะโคโยค้าวสัพพวัตังอสุเมตะยามิปิตาเทวะยะธาติทันเถเอกังวินาติตาเรสมาสัมภเวนะ โลเกกัฏาจีจาริเรนจะปาะตูพูตังคำเฮระยานวิสยังอธิทุรสะทังวินยูหิปันทิทัชเนหิวิชัญญารูปังโลกรมหิเกหิจิกะทานจุปละปณิยังเกสันจิสุทุวิธีตังคุณากายาาสนาเมหิเยวัชนาไายาสุวิสุตัมปพสมุปัสสะตังมนัสิสุทาปัสสะธานังพุญญาเถกานะมะสมุตตะนะ ตามะพุนนะโูมังตุขะปมุชนามุขสาระนังคะตานังพุชาระเหสุปรมังอภิปุชนายังนิพพานาสสิกริยาโยปนิสยาทั้งสัมมากิเลสสัมลาโสระนัสิธิอาจะสาธุหิอาสะสาธุหิอารากุสเลหูปเสวันียังปานิหิจะปิสาระนังขมะนิยเมวะตัสมะหิตังเดรัตนังสาระนังคตะมหารถินทิวังคณะเนสโณมัสสะมานา พเจเมาจาปิสสะัตังสุพัสสนาจิตาตัฏานุปะริจริยาสัททะจาพุญนาตัฏาสสุขเตสนาสุขีพเวโมเตเชนาตัสจะสัทภิสุวติโหตุโยเจธาธรรมวินิยมีปัมมานะพุโรโลกุตระภิสมัยโยนิยโถสุโภชังตัสโซปนิสยาจายะยะอิยมปิโหตุวัตถุเตเยปริจิตโตสุพสาากาโาร บทที่8นมกัรัศิทธิคาถาโยจะคุมามุฮัมมัดลาปะกะโตสามังวะภุทโธสุขโตอิโมโตมาลาซาปะสาวินีโมเจยันโตปะเพสีเขมังชนณดังวินียังวุดังวรันตังสีรสานามามีโลกาสานาทันจาวินียากันจาวันเตจจุสะเตเยสิทธิโฮตุสัพพันตริยาจาวินัสเวินโต ธรรมโอทัจยโยวีตัสสสัตวทัศสิโลกัสสวิสุทธิมัะคังนิยานิโกธรรมธาราสาราเรสตาวะโหสันติการสุจิโนธรรมังวรันตังสีรัสานะมามิมุหะปะทะลังปะสันตทะหังตันเติจัสตาเดจเยสิติหุตุสะพันตริยาจาวินาสัมินโต สัทธรรมเสน๊าสุขตาหนุโคเยโลกัสสปพปุปปากิเลสัเชตาสันดสิยังสันตินิโยชะโกจะสวะคาตาธรรมังวิธิตังกาโรติสังนวารันตังสีรัสานะมามิพุทธานุพุทธังสัมสีละติทิขัตเตชะสเตเจสิติโหตุสัพพันดริยจาวินัสเมนโตบทที่าบทส่วนโมกระอัฏฐกะคาถา นโมอรหตสัมมาสัมพุทธัสสะมิเหสีโนนโมตมะธรรมสัสวาคาทเสวะเตนิธานโมมหสังฆสัพพิสุทธาสีลาดิถีโนนโมอมตยารัตสารัตนาตยาสัสสารุกังนโมอมกะตีรัสตัสสาวัุเตยสปีนโมการาปภาเวนวิกัจฉันตุปทวานวการานุภาเวนสุธิโหตุสัพพะธานโมกรสัตยเจนะวิธิมิโหมเตชวา บทที่สิบบทสวดมหาสมัยสวดเอวะเมสโตังเอกังสมัยยังภาควาสเกสุวิหารติกเปรุวัตสุมิงวะวันนีมหาตาภิกษุสังเฮนัสติงปัญญาติภิกุสะเดเหสวีวารันติทหิจโลกัาตุหิเทวตาเยปุเยนาสันนิปติตาโหติภะคะอันตังทัสสนายาภิกุสงฆ์หันจาอรโคจตุนังสุธาวาสกายการนังเทรวนังเอตตาโหสียังโคภาควาสเกสุวิหารติกเปรุวัตสุมิงวะวันนีมหาตาภิกษุสังเฮน่า สัตถิยปัญญมติเหตุกุศลเดชสเวเหตุวารินติทัศนิจโลกธาตุเหตุวารายพุเยนาสันิปริตาโหติภควันตังทัศนายปิโุสังหัญญายันโนะมายมปิเยนะภคบันเทนุปสังกมิยามาอุปสังกมตวะภคบันโตสันติเกปเจกขัตถาปสัยยามาติอาระโคต ตาเทวตาเสยท่าปิณาบาภาวาปุริโสสมินติตังวาภาหังปัสริยาปัสริตังวาภาหังสมินชัยยะเอวะเมวะสุธาเวเสสุเทเวสุอันตรหิตาภะคะวะโตปุระโตปะตุระหังโสราโคตาเทวตาภะคะวันตังอภิวาเทระวะเอกมันตังอันทังโสเอกมันตังเดตาโคเอกเทวตาภะคะวะโตสันติเกมังคัทังอภาสีมหาสมัยโอปนมาสมิงทา มหาสมัยอปวนาสมิงเทวกายสมคตาคตมหายมังธรรมสมัยอังทักิตาเยวะอัปราชิตัสังหันเดอระโคอัปราเทวตาภควัตสันิเกมังกระทังอาภาสิตตราภิกขวสัมทังโสจิตังอัตโนโชกามมังโสสารธิวัเนตานิคเหตราวายนริยนิรักขันติปันธิตาตีอระโคอัปราเทวตาภควัตสันิเกมังกระทังอาภาสิเศตวะคิลังเศตวะบริคัง อินาคีลังอุหะจามเมชาเตจารันติสุธาวิมาราจขุมัตตาสุทันตาสุโถนะคาติอาตโคอัปราเทวตาราภะวัตโตสันติเกมังคัทังอาภาสีเยเกจิพุทธังสันนังคาตาเสนะเตคมิสันติปยาภูมิงไปห้ายะมโนสังเิหังเทวะกยังปริเปรสันติเตอาตะโคภะวัติโคมันเตสีเยปุเยนะภิกขเวทัสสุโลกะธาตุสุเทวตาสันติปิตาโหเดตาธาคตังรัสนายปิโกสังหัญญา เยปิเตปิภเวเฮสุงอติตามัทธนังรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภะคันตานังเอตัปรมมเยวะเทวตาสันนิพิตาเฮสุงสัิทาปิไมหังเอตาะหิเยปิเตปิภเวภวิสันติอนัคตามัทธนังรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภะคันตานังเอตัปรมมเยวะเทวตาสันนิพิตาภวิสันติสัิทาปิไมหังเอตาะหิอาจิคิสามีภิกขเวเทวกายยานังนามานิกิตายสามีภิกขเวเทวกายยานังนามานิตัง เฮสิสามีพิกเวเทวกายนังนามานีตังสุนาทาสาสุกังมนาสิโรุธาปสิซามีเทเอวัมพันเตริโคเทปิโกภะควปโตปัจจโสสุงภะคัปวะเอตาทหัวจะสีโลกาโนกสามียัาภูมาราธาสีดาเยสีดาคืริคภรังปีตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสัลีนาโลมหังสาภิสัมมโนโอทัตมานาสุทธาวิปัสนามนาวิลาปัน ทิโยปัญจสเดยาดาวาเนกบริวัตเถเวตาโตมัเยสัทธาสาวเกศสเนระเตเทวะกายาภิกันธาเตวิชนธาภิกขโอเตจารมากรุงสุดาวาภูรสัสสันังเตสัมปะรุหัวานังอมโนสานารสันังอาเปเกจารมากระุงสหัสังอรหัสตาริงสัตังเอเกสานังอมโนสานามารสุงอาเปเกนธรรมะกะุงทิสัสสป้าหูตาหัง ดันจาสภาพงิญญาเยาวะเกตวาราจขุมมตโตมตีสัทาสาวเกสสสนิรเตเรวะกยาปิกันตาเตวิชานาถิกกโวเยวหังกิติเยสัมีเกติหิโนปภะโสสัตตาสหัสสะวยาค่าผมมากาวัฏถวัยที่มันโตจติมันโตวันนะนโยสีนอมมรทั้มันนะิกัมงิโขนางสมิติวนาง ชาสหสัยมาวตยาคานาตวันนี้นยที่มันโดยเจติมันโดยวนาอนโดยสีนโมทัมมนาภิกุมงหิคุนางสวิติงวนางสาตากีราติสหสัยยาานาตวันนี้นยที่มันโดยเจติมันโดยวนาอันโดยยสีนโมทัมนาภิกุมงหิคุนางสวิติงวนางอิเจเตโสราสสยยาค่านาตวันนี้โนยที่มันโดยเจติมันโดยวนาอนโดยสศสีนโมทัมนาภิกุมงหิคุนางสวิติงวนาง เวสาเมตตาปัญจสตายยาฆานาตวันนี้โน้อยที่มันโตเจติมันโตนาอันโตยสสีโนโมทัมนาภิกขวงภิโค่นางสัมพตนธิมนัง กุมิโรราชกีโกวิปุลสานิเวสนังพิยนังสตาสาหังยะขานังวาเยาวะสติกุมิโรราชกีโกโสภคสัมิติมณังปุริมันจริสังราชาราตราชภัสสรสัติกนภณังอาทิปติมหาราชายสสิโสปุตตปีรัสภะโวินานามามัพลายที่มันโตจติมันโตวะนาโดยสสีนวอธรรมนาบิกระมงคลผีเขานางสัมิติมณังระกินันจติสังราชาวิรุณโวตัสสาสัตติกนภณังอาทิปติมหาราชายสสิโสปุตตปีรัสภะโวินานามามัพลา ที่ที่มันโดยเติมันโดวนาโดยยศีนโมท้มนาภิกขมงภิกขุนังสมิติมนังปัจชิมันจะติสรงราชาวิรุปโคปัสสาสาตีนังขังอธิปฏิมหาราชายสสิโซปัตปิปุตตปิตาสภะอินทะนมหาภไที่มันโดยติมันโดวนหน้าโดยยสีนโมท้มนาภิกขมงภิกขุนังสมิติมนังอุตรันจะติสรงราชาุยโรตัปสสสาตียขคณาธิปฏิมหาราชายสสิโซ ปุถะปีตัสสะพระโอินแท้นมาผาภะลหยที่มันโตชฉดีมันโตวะนาอุโตยสัสสีโนโมทามนาวิกมุงผีโคนาสุปิทุมนางปุริมาริสังถัดารถโอทักกีเนนาวิโรทากโกปชิเมนาวิโรภะโกโกวิโรตรังริสังยัตตารเตมหาราชาสัตสมันตาจตุโรติสาตัธัลมานะทั้งสุวรรณิคเมลวัฒเวเตสังมายาวิโนทัสสะอะโคอันจานิการสธามายาโุเทนุเวเตนุวิภูจาวิภูโตสา ยันทะโนกามาเสโตจากิโนคันโตนิคันโตจาปานาโทอภะมัญโยจาธิวสุโตจมาติลีจิตาเสโนจักันทะพุนารุราชาชนสะพูอาโุปัญจสิโคเจวะติมภโรสิวะชะสาเอเตจันเยจาราชโนะคันนภัสาราชุปิโมธรรมนาภิกขุภูิภิโคนะสัพพิติมนังอาถาโกนาภัสสนาคาเวสาลัสาตาจาค้ากัปลัสัตระอาโุปยาคาสหายะธรริ ยะติภียะมุนัตตระทัจะอาคูนาคยาสสีโนเอราวันโนมหานาโคโสภคสุเมติงวณังเยนาคราเชสหัสหารันติธิภาธิชาปะกิวิสุรจัจคูเวหายยสเดวนามาชาปตาจิตรราสุปนัยติเตสนมังอภิญดาทานาคราชาณมาสีสุปนตโตเกมมวการสีพุทโธสัณหิวัจจะเหวิภวายันตานาคสุปนัสโรนามัังสุพุทธัง ทต่าวจราหเตถนาสมุทังอสุราสีตาภัตตโรวาสววสเดทิมันโตยัสสีโนกาลกัญชามหาพิสมะอสุราธนเวกัสาเวปจิติสุจิติจะปภะราโทนมุจิสหัสตันจพลิปุตตานังสเพเวโรจรมกาสั้นในหิตวังพลิงเสนาหัวพระทุมภาคามงสมัยอุทานพันธนเตภิกุนังสมิติวนัง อาโพชาริวะปเวีชาเทโชวยดธาขมุงวารุณาวโนนาเทวาโสโมจายสัสสะหเมตตกรุณากายิกาอาคูเทวะยยสสีโนทเสตถัสธากายาสะเวนะนาตะวันิโนิทิมันโดจติมันโดนาอันโตยยสสีโนโมทามนาภิกขมภิกขุนาสัปฏิมนางเวนทูจาเทวาสหฮลีจาอสัมมาจดุวิยมาจันทสุปนิสัทธิวาจันทมะโกปรากิตาสุริยสุปนิสัทธิวาสุริยะมกปรากิตานาคตานิปุรากิตวาอาคูมันทวลาหะกาวาสุนังวสโวเสโทสะโกปะกาปุรินทัโต ทัศเดชัสตะกายาสาวีนาณาตะวันนิโนยที่มันโดยเจติมันโดยวนาอันโดยสสีโนโมทั้มนาภิกขมงภิกขโหนังสบเที่ยงวังอางท่าขัสาวูเทวชะลามกิสศคาริวะอริทกาจารุจจาอุมะบุภานิภาสสีโนวันุนาสหธรรมจาอะจันเนชกาสุริยารุจิระอากูอากูวัสโอเนสีโนทัศเดชัสระกายาสาวีนาาตะวันนิโนอิีิมันโดยเจติมันโดวนาอันโดยสสีโนโมทั้มนาภิกขมุงภิกขหนังสบเที่ยวนัง สมานามหาสมมนามโนสษมโนโสตมะกิทาปทุสิกาอคุอคุมโนปทุสิกาอัทาคุหริโยเทวาิเยจะโลเหตาวะสีโนปราคามหาปรากาอคุเทวาเยสสีโนทัเสถิทัสะทากยาสัพเพนานาตวันนิโนที่มันจดยติมันวดนามันโดยสสีโนโมทัมนาวิกขงวิกุนางสัพพิมนางสุขะกรุมห้าอะรุณาอคุเวคานาสะสัทธาอทาตาคัห้าปามุค้ากูเทวาจักขณาสะธรมตาหรขคจามิสกัยเยสสสีโนท้านยังอาคาปัจจุโนโยทิสาบิว ราเสดีราสะทากาสาวิรณารวรนิโนอิยที่มันโดยชุดิมันโดวนาันโดยสศสีโนโมท้ามนาภิกมุงวภิกขุนังสมาธิมันังเขมิยาตุสีตายามาการถากเจยศสีโนสมาถากลมาเสทษาจดีนามาจะอาสวานิมมารณีโนอาคุอาธาคุปารณิมิตาทาเสดีราสะากาสาวิรณาตวันนิโน้ิยที่มันโดยชุดิมันโดวนาันโดยสศสีโนโมท้ามนาภิกมุงวภิกขุนังสมิธิมันัง สัทเทเดเทวานิกายสะสเพนนาตวันิโนยทินามันวันเยนาอคัาชุงเยจันเยสติสาสหปาอุทาชาติมักีลังโอคาตินามนสวรรค์ตะเข็มมุขตารังนาคังจันทวะสีดาตรังโสพระมาปรมาตโตจ่าปุถัยิิมาโตสหัสสันังกุมารติโสจะสันนังกุมารติโสจะโสุภคัสเิติงกนังสหัสพรมโลกนังมหาพรมาภิตีตติอุปปันโนจุติมันโตมิสมะกายโยเยสสิโสอาศัยไรสราอาโกปเจกวาสวัติโนเตสันจามัจโตอาคาฮาริโก เตสันจะมาเชโตอาริฮโตปริวอาริโตเตจะสอบพศอเมิกันเตซินเฮเฮเวสพระมเกมมราเซนะอิกามีาษาคะสาติยังเอทานาธาพันธาราเกนาพันธะตุสมันตาปริวาริทามวมุจิเทะมุนจิตาโกจีนังอิติฐามหาเซนโอานาเซนงอภปสิปานินาตละมหัจาสรังกัลานาเภระวังยรหภูสกุมโครนายโตสวิชโก ดาทธาโสปัจจธาปติสังขุโตสยังวเสตัานจะสัพพังพิญญาญาวาคิตตวานาจักโขงัตโตมนเยสัทสาวเกสสนระเตมาราเสนาภิกันตเตวิชานาถาภิกโตเตจตัปมัคคุรสุตตวะพุทธัสสะสนางวิตรากหิปักามุงเนสังโลมัพิญเชยงสัพเพวิชิตาสังหามาพยาติทายสสีโนโมทนเตสาพุเตหิสาวกาเตเชนิสุตาติ บทที่11บทสวดมังคลาสวดตังเอเตวนาจะภาลานังปณิทานันจะเตวนาปูชาจะปูชนียนังเอตมังคลโลตมังปะติโรภะเรสวะโสจะปูเพจะกิดพุนยตาตาสมาปณิธิจายเตมังคะโลตมังปาหุสัจันจะสิปัญญวินัยโยจะสุสิกิโตสุภาษิตาจะยวาจายเตมังคะโลตมังมาตาปิโตปัทานังวุตรารสสังฆะโหนากุเลตัมันตาเตมังคะโลตมัง นานั่นจะทเมจารียาจาระการนนสังฆกวนวจานิกมันีธรรมังขลุมรมังอาติวาติปัตามาจัปนาจสัญยโมอปมาดยจะทธเมสุเอธรมังขลมังคารจาริวัตจะสันตุธิจักตันยุรากาเลนัธรรมะสาวนังอธรรมังลุรรมังขันติจัสจะสัตตาสามัญานจะสสนังการลนะธรรมะสักจาเอีธรรมังขลุมัง ตาโปจะพระ, Salvador, ะม AC, te ิจาริยันจาริยสัจญานัสสนังนิพพานัสสิกิริยจธรรมะกัลุตมังพุทธสโลกัตหามิจิตังยสานังปติอาศุกังวีชังเกมังเอธรรมะกัลมุตมะอตาริสานิกขตวานาสัพพธรรมากราชิตาสภพตตาโสธิกาจันติตันติสองมังกัลุตมังตีบทที่สิบสองบทสวดรัตนปริติยังกินชีวิตตั้งอิทาวาหัวร่างวาสเกสุวายรัตนังวณีตั้งนโนสมังอตีราธาคาเทนาธรรมปีพุทธะรัตนังวณีตั้งอเดนาสเจนาสุธิโหตุ พายังเวรคังอามาตังวันนีตังยราสก้าสกยามุนีสัมมาหิโตนาเตนะธรรมีระสมัธิกินจีธรรมีธรรมีรัตนะวันีตังเอเดนะสัจเจนะสวัสดิโหตุยัมพุรัเสดโรบริวันนาเยสุจิงสมาธิมานันทาริกันยมาหุสมาธินาเตนะสมุนาวิชดีธรรมีธรรมีรัตนะงวันีตังเอเดนะสัจเจนะโสวติหตุ เยปุคลาทัสรางวสทาตารีตานิยกานิฮุนิเทระกินายสุขัสสสาวกไเรสุเดมิมหาพลานิรัมปิสังเระตนังณิตังหเตนะสเจนะสวัสดิหุโเยสุปยุตมนสารนินานิกามินโคตมัสสะนมิเทปติปตามทังวิไคหลาธาโธาณิปติงุมนายรมปสังเระตนังณิตังหเตนะสจนะสวัสดิหุโ พีนักบุญอนังนาวังนาทีสัมภังวุรัตาจิตได้ยติเกภาวสังวิงเกขีนาปิชาอิรุนิสนนนิพันติริรายาธาญาบริโภยธัรมปิสังเหรัตนังอนิตังอิเดนะสัจเจนะสวัสดิโหตบทที่สิบสามบทสวดธรรมบทสารสวักอัตตาเวชิตังเสยโยยจิยังอิตราปชาอัตถันดาสปุสสานิจังสัญญาตจาริโนเนวะเทโมนะขันธโพนณมารุสาบรมนาณจิตังอภิจิตังกิรัตตาคารุปสสาฉันตุโน บทที่14บทสวดเกสรปัตสูตรอ์สิตามิทังเทนะภะคะวาตาชนะตาปัสสตาราตาสัมมาสัมพุทธะนะเอธะตุเมมะมนุสเวนะมะปรมะปะระยะมะอิติกระยะมะปิตากสัมปะรานีนะมะตัคะเฮโตมานายักะเฮนะมะการะพริตะเกนะมะติตินิชานะกันติยามะภะภะโรปะตาเยมะสัมโนโนการุยะธาตุเมเฮอัตนาวัชนายาธาิเมธะมะอักะสลายเมธะมะสาวะชา อิเมธรรมวิญยคาระหิตได้เมธรรมาสมาตาสมาทินาอหิตาย้ญาตุฆายาสังวัตติอรหะตุเมเหปัจจารายารถุเมเหอัตนาวชนายาธาอิเมธรรมาคุศไยเมธรรมานวชัยเมธรรมวิโยภาสาท้ายเมธรรมาสมาตาสมาทินาหิตได้ญาตุขายาสังวัตติอรหะตุเมเหโอปัสมปัจจวิหารยาธา บทที่15บทสวดอุปนิยตสวดอุปนิยติชีวิตธรรมะปัญายงจรุปนิยตสานสันติไานายดังพยังมารณิเปกขมานโอปุญญานิกายรัตหาสุขวหานิอุปนิยติชีวิตธรรมะปัญายงจรุปนิยตสานสันติไานายดังพยังมารณิเปกขมานโอโลกามิสังปชะเฮสันติเปโคยดหกเยนะสังยมวจัยะอุระเจรสัตตังตัสเปตรสสุขายะโหติยังชีวะมโนปะกโรติปุญญธรรมโมเวรากติธรรมจาริง ธรรมโอโซจินโนโซกามาวะหาทีเอสนิสังโสธรรมเอสุจินเอนาทุกขติงกัจจดีธรรมจารีสัพเพสังขารานิจาตียาดาปัญญายปัสสติอธาริปินทีรุเขสามะโคอิสติยาสัพเพสังขาราทุกขาติยาดาปัญญายปัสสติอธาริปินทีรุเขสามะโคอิสติยาสัพเพธรรมนาตติยาดาปัญญายปัสสติอธาริปินทีรุเขสามะโคอิสติยาบทที่สิบหกบทสวดอปันนกะชาดก อปนกถานามเเฆทุฏิยโหตะกิกาเอตานัญญยเมราเวตังขันธหายอปนกังอหุเเสระญญติปปทานิวนานิเจอารามรุกเจริยนิมนุสสํยตะจีตานิตังโสระณังเกมังนิตังโสระณมุตตังเกมังนิตังโสระณมรรคมาสุปะคะวะปุจจริโยจัมมทัญจะธัมมัญจะสังฆัญจะสระณังขะโตจตาริอริยสัจจานิสัมปะญายะปะสริรุกขังทุกขะสมุปะราหังโลกสัจจริตังอริยัญจารังกิทังรุกขุสมะคามินัง เอตังโคสระนาเิมังเอตังสระนาโมดามังเอตังสระนามะขมามสาะปปบุตรจติเอบทที่บท17บทสวดพระเดตะคาถาอาทิษฐนานานาวคคมายาปฏิกังเขนาคาทังไม่ควรไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงญา,าติธตรมปรินัานังอปัตัญญานาคาทังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นนราไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นยังไม่ถึง ปัจจุบันอันใจโยธรรมังตถาวิตถาวิปัสสติอสังหิรังสังขปังตังวิถามะนุปปุโรหะเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไว้นเนี้ยห้ไม่เข้าอันแกในธรรมนั้นได้บุคคลนั้นจึงเจริญธรรมนั้นเอ่ยงให้โปร่งโรงเถิดอาเชวะกิจจะมาตะปังโกฉัญญามรัตนังสุเวพึงทางความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันรุงน่งนาฮิโนสังขรันเตนามาหาเสเนนามาจุน,า,น,นาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจฉราชภูมิเสนาใยนั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาพิงอโหระตามาตาดิตังตัง,งวปเทการัตโตติสันโตจิกเตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียบุบคนผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกี่ยวข้ามกับอันไรกังเกินนั่นแหละว่าผู้มีราตีหนึ่งเจริญด้วยประกาศชนี้แลบที่18บทสวดพินนะครับปัจเจเวคขณะปาฐะ ชราธรรมโมพีชราณานติโตเรามีความแกลียดแ่ธรรมดาจะต้องพ้นความแก่ไปไม่ได้พะยาธีธาโมพิพรยาธีณานติโตเรามีความเฉียบแค่ธรรมดาจะต้องพ้นความเจียบแค่ไปไม่ได้มารานาธรรมโมมาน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 ติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะต้องพ้นความตายไปไม่ได้สัพพิเมพเมนาพีณนาโูยนาหูรจะละเว้นเป็นต่างๆหรือว่าจะต้องพัดพ้าจากของรักของจเริใจทั้งหลายทั้งคู่วัง กามสกุลมีกามทายุาโดกามโยนิกกามปุทุกามปทิสารโนเรามีกามเป็นกองห้องโนมีกามเป็นดูให้ผลมีกามเป็นเด่นเกิดมีกามเป็นดูทีตามีกามเป็นที่พึ่งอาศัยยังกามังกฤษสามีกัลีนณ์รางวัลปะพฤติวัตสัตว์ญาโตเวสามีเราทำกามเป็นใดไว้เป็นวุือเป็นบาปเราจะเป็นนายาตคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไปเอวังอามิพินังขัปัจเจเวกขีตาพังเราทั้งหลายควรพิจานั่งนี้ทุกอันทุกอันเถิด บทที่19บทสวดเทวตาอุโยชะคาถาตุคาปตาจนนตุคาพยาปตาจนนพยาโสกาปตาจนนโสการหุนตัวสเพปิพานิโนเอตาวตาจอามิสมปัทงมุญสัมปัทังสเเทวานุโอทันตสพสัพติสิทธิยาฐานังทันตสัธายสิลังรักันตสพธาภาวนาวิรัตาหุนตุกะจันตเทวตากตาสเปพุทธาวลปตาปเจกานันเจยังพลังอรหันตานันจเตเจนรังังอันทาอิสพโซ บทที่ยีสิบบทสวดเทวตาปฏิทานคถาท่านธรรมยังปฏิทานคถาเยอะพนปรเสยาเทวตาสันติเวหะระวาสินีทูเบคารีพุทธิคารีทหิงทหิงไาธรรมธาเนิดาวันตุโวจีราสริกรอนเดราเวหาะมันทะเลเทราจามาชราคจามิกเกอสารมิกาธานาปฏิภศัะคามาเจริานิกรวาจิสราสัปปานโปตาสุขิตาวันตุเต ชาลาภุญชัยปิจานณาสัมภูสังเสระจารดาอาลวุปปาริกานิยังเกังธรรมาวโรงปฏิจเตสัพเพปิรุกัสสกโรโดุสังขายังทัตุจิรังสรางนรรมธรรมธาราจบุคลาสังโฆโดุสัมภะขวานัทยจาริตายาจามเฮระกโดุสธรรมโอสพเพปิธรรมเจารีโนวทิงสัมปาปุณิยามาธรรมเมริยาปเวติเตบทที่21บทสวดบทสวดสะปิตฐานคาถาปุญญาสิ ่นันธรรมยังปฏิตตาาาธานกถาโยปนวมเสภุญญาสีธานิกาตัสายานัญญานิกฐา,านิเมเตสัญญาปกินโหนหตุสัตธานนตรมมานากาเย,พ,ยาพิยาคุณาวรรณาจะไม่หังมตาปิาทาโย อิทายเมจาบริทาวาอันเยมาจากเวริโนสัตตเดทันติโลกัสุมิงเตหุมาจริโยนิกาปัญเจกัจโรคารสังสารตภาพวะเวยยะทังเยปฏิทานเมอนุโมทโตเตสยังเยจีมังนบชาณติเทวดิสังนิเวระยงมาิอาดินนาปุญญานังโมรนาเหตุนาสัพสราสารมุรุวิราสุกขจีวิโนเขมาปะันจะบปปโณโตเตสัสสิชัดังสุภา ก็สัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นทู้มีส่วนแห่งวุญที่ข้าพเจ้าได้ทําในบนันีีและแห่งวุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทําแล้ว คือชอนเราได้เป็นที่รักผู้มีคนมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม,ม่ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรกันทั้งอยู่ในโลกเกิดในภูนสามเกิดในกำเนิสี่มีกันห,หน้าและขั้นหนึ่งและขั้นสี่ท่องเที่ยวอยู่ในพวกน้อยและพวกใหญ่สัตว์เราได้ทราบกันให้สมบูรณ์ของข้าพเจ้าแล้วก็สัตว์เรานั้จงโนบุตรนาธานิเถิดก็สัตว์เราได้ย่อมไม่ทราบกันให้สมบูรณ์ของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายให้ึงแนแงแก่สัตว์เรานั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่พระพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งผัวังจงอย่ามีเวรอยู่ไปสุขส,ขสมเถิดและจงถึงทางกกเกษมเถิดขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสําเร็จเถิน ด้วยอนุภาพแห่งสัตว์จะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสงส์แห่งการบูชาพระท่านราตรีด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริศและคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภยัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าจเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอโดยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมเหล่านี้เมือ่อนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระเก่งพริพินาศโดยมูตนิธิที่สมเด็จพระญาณสังวรวัดบววนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ ขอจงเปลี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระฤทิ์และ,ะ,และำคำมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสรงเดชศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทินสาธุ